จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้หลายๆคนหันมาใส่ใจและดูแลสุขภาพกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกาย ไปจนถึงการพักผ่อน และแน่นอนว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้ ไอเทมเพื่อสุขภาพที่ขาดไปไม่ได้ ก็เห็นจะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่านาฬิกาอัจฉริยะ หรือ smartwatch นั่นเอง เพราะในปัจจุบัน smartwatch นั้นก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานในเรื่องของสุขภาพได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนและฟังก์ชันในการใช้งานได้ โดยไม่ต้องพกสมาร์ทโฟนติดตัวไปด้วยให้เกะกะในขณะที่ออกกำลังกาย และนอกจากนี้ก็ยังสามารถติดตามคุณภาพการนอนหลับในแต่ละวันได้อีกด้วย แต่โดยทั่วไปแล้วดีไซน์ของสมาร์ทวอทช์ที่พบเห็นได้ส่วนใหญ่ ก็จะมาในแนวสปอร์ตที่มีตัวเรือนค่อนข้างจะใหญ่ และอาจจะไม่ค่อย match เข้ากับการแต่งตัวของสาวๆเท่าไหร่นัก วันนี้เราจะมาแนะนำการเลือกตัดสินใจซื้อสมาร์ทวอทช์กันเสียก่อน ว่าควรที่จะต้องพิจารณาดูในจุดไหนกันบ้าง วิธีเลือกสมาร์ทวอทช์ เลือกฟังก์ชันต่างๆของสมาร์ทวอทช์ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ สำหรับสมาร์ทวอทช์ก็จะมีให้เลือกกันตั้งแต่รุ่นสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้น ที่มีฟังก์ชันการใช้งานตามมาตรฐานโดยทั่วไปก็คือ สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ และนับจำนวนการก้าวเดินได้ แต่ถ้าหากต้องการฟังก์ชันในการใช้งานที่มากขึ้น ก็ต้องดูว่าเรานั้นสนใจที่จะดูแลสุขภาพตรงจุดไหนเป็นพิเศษ อย่างเช่น ถ้าหากต้องการสมาร์ทวอทช์สำหรับดูแลสุขภาพเบื้องต้น ก็อาจจะเลือกในรุ่นที่เริ่มต้นราคาไม่แพง โดยมีฟังก์ชันสำหรับวัดอัตราการเต้นของหัวใจและนับก้าวเดินในแต่ละวันได้ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าหากต้องการดูแลสุขภาพอย่างจริงจังมากขึ้น ก็ควรจะเลือกสมาร์ทวอทช์ที่มีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่น วัดความดัน เช็คคุณภาพการนอนหลับ เพื่อช่วยในการดูแลสุขภาพให้มากขึ้น แต่สำหรับผู้ที่ต้องการใช้สมาร์ทวอทช์สำหรับการลดน้ำหนัก ก็ควรเลือกสมาร์ทวอทช์ที่มีฟังก์ชันสำหรับคำนวณการเผาผลาญแคลอรี่ และสามารถตั้งเป้าหมายในการออกกำลังกายในแต่ละวันได้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่น GPS การวัดระยะการเดิน ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการการออกกำลังกาย ที่ต้องมีการใช้ระยะทาง อย่างเช่นการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยานเป็นต้น ส่วนฟังก์ชันการเตือนให้เปลี่ยนอิริยาบถ การเตือนให้ดื่มน้ำ ก็เหมาะสำหรับมนุษย์ออฟฟิศทั้งหลายที่วันๆไม่ค่อยได้ออกไปจากหน้าคอมพิวเตอร์เท่าไหร่กันนัก แต่ถ้าหากใครที่ต้องการติดต่อสื่อสารอยู่ตลอดเวลา ก็ควรเลือกสมาร์ทวอทช์ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนสำหรับการแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดต่อเมื่อไม่ได้พกสมาร์ทโฟนติดตัวมาด้วยในขณะที่ออกกำลังกาย เลือกจากวัสดุที่ใช้และดีไซน์ของสมาร์ทวอทช์ การใส่สมาร์ทวอทช์โดยทั่วไปแล้วก็จะต้องมีการใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งการอาบน้ำไปจนถึงการนอนหลับเลยทีเดียว เพื่อที่จะได้ติดตามสุขภาพของผู้ใช้งานได้อย่างละเอียดและครบถ้วน ดังนั้นวัสดุที่ใช้เป็นสายของสมาร์ทวอทช์ก็ควรเลือกชนิดที่มีความอ่อนนุ่ม น้ำหนักเบา สวมใส่ได้สบาย รวมไปถึงควรที่จะเปลี่ยนถอดสายได้อย่างสะดวก นอกจากนี้สำหรับสาวๆ ที่จะต้องมีการแต่งตัวไปทำงานหรือไปยังที่ต่างๆ ก็ควรจะเลือกสมาร์ทวอทช์ที่มีดีไซน์สวยงามและดูเรียบง่าย เพื่อที่จะสามารถ match กับการแต่งตัวในสไตล์ต่างๆ ได้อย่างกลมกลืน เลือกสมาร์ทวอทช์ที่สามารถกันน้ำได้ ใครที่ต้องการใส่สมาร์ทวอทช์ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งการอาบน้ำ รวมไปถึงการใส่สำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำ ก็แนะนำให้เลือกสมาร์ทวอทช์รุ่นที่สามารถกันน้ำได้ อย่างเช่นการกันน้ำในระดับ 5 ATM หรือถ้าหากแค่ต้องการใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไป ก็ควรเลือกที่มีคุณสมบัติในการกันน้ำที่ระดับ IP67 IP68 ก็เพียงพอ เลือกสมาร์ทวอทช์ที่สามารถอยู่ได้หลายวันต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง แน่นอนว่าเลือกสมาร์ทวอทช์ก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องใช้แบตเตอรี่ แต่ด้วยความที่ต้องใส่ติดตัวเอาไว้อยู่ตลอดเวลา การถอดมาชาร์จแบตเตอรี่บ่อยครั้ง ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่สะดวกและมีช่วงที่ขาดการเก็บข้อมูลของสุขภาพ เนื่องจากต้องถอดสมาร์ทวอทช์ออกมาชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง ดังนั้นจึงควรที่จะเลือกสมาร์ทวอทช์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายวัน ต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง ก็จะช่วยทำให้สามารถเก็บข้อมูลสุขภาพได้อย่างต่อเนื่องและครบถ้วนมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงไม่ต้องถอดมาชาร์จแบตเตอรี่บ่อยอีกด้วย